เป็นส่วนลดได้ต่อหนึ่งรายการเท่านั้นค่ะ ด้านในก็จะมีจุดชมวิวสกายวอล์กด้วยนะคะ แล้วก็โรงเรือนแคคตัสค่ะ คุณลูกค้าสามารถนำบัตรไปเลือกใช้ส่วนลดได้เลยนะคะ
ว้าพี่ก้าพี่ก้า นี่มีอย่างนี้ด้วย ให้พี่ ให้พี่ให้พี่ติดติ๊กเกอร์สิ ให้พี่
นะคะ สำหรับคุณลูกค้าที่สนใจอยากเข้าชมเทศกาลงานด้านในค่ะ ติดต่อซื้อบัตรกับพนักงานทางขวามือได้เลยนะคะ หมักและเครื่องดื่มไอศครีมซอส
รอแม่ก่อน
และก็กาแฟแก้วในราคาหกร้อยเจ็ดสิบบาทค่ะ
รอแม่ก่อน
สำหรับน้องๆที่หนูส่วนสูงไม่เกินหนึ่งร้อยเซนติเมตรนะคะ สามารถเข้าชมงานเป็น signature ของทางร้านเลยค่ะ
เฮ้ยมียุงลาย มียุงลาย
ส่วนด้าน
ไปดูสิ โอ้ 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 โอ้งี้ต้องไปให้น้องไปตามน้องกับแม่ มันอะไรนะ ไปไปตามแม่กับน้องไปลงล่าง เฮ้ยแจ็คสเปโร่ ว้าอ่าไป ไปต่อ ไปไปต่อไปต่อลงล่าง เป็นหลุมเป็นหลุม